นิทานกัน เล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายตัวหนึ่ง เห็นเต่าคลานผ่านมา จึงหัวเราะเยาะ พร้อมกับเอ่ยปากพูดขึ้นว่าอุ้ยนมหก <laughs> นมหก เจ้ากระต่ายก็พูดขึ้นว่า เต่าขาสั้น เดินช้า สู้เราก็ไม่ได้ เต่าจึงตอบว่า แม้ท่านจะวิ่งเร็ว แต่และเรา ขาสั้นกว่า แต่เราก็ขอจะ ขอลองดี เดินแข่งกับท่าน ท่านจะว่าอะไร หา <laughs> กระต่ายได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกกระยิมใจ ตกลงตามที่เต่าเสนอ จากนั้น ทั้งคู่ก็ได้พร้อมใจกันไปหาหมาจิ้งจอก บอกตามที่ตกลงกัน โดยให้หมาจิ้งจอกเป็นกรรมการเลือกเส้นทาง และเป็นผู้ตัดสินอยู่ที่ปลายทาง เมื่อถึงวันนัด เต่าและกระต่ายก็มาตั้งต้น ณ จุดเริ่มต้น ตามที่หมาจิ้งจอกได้เลือกให้ เต่าเมื่อออกเดินทาง ก็ก้มหน้าก้มตา คาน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  ลัดตัดตรงไปทีละเล็กทีละน้อยอุ้ยทีละเล็กทีละน้อย จนถึงเส้นชัย ฝ่ายกระต่าย สำคัญว่าตัวเองวิ่งไว เมื่อวิ่งออกมาได้สักครู่ จึงแวะนอนหลับ ที่ข้างทาง เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา มันก็สะดุ้งตกกระจาย เลี้ยวซ้ายแลขวาไม่เห็นเต่า จึงรีบวิ่งไปยังเส้นชัยทันที แต่ก็พบว่า เต่าได้คลานไปถึงเส้นชัยก่อนแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทนำมาซึ่งความเสียหายแก่ตน จบแล้ว จบแล้ว Nalinn